ให้แกไปพักได้ไหมเนี่ย ตุ้ยเอาพาไปเลย
ผมไม่เคยเหนื่อยอะไรเท่าคอนเสิร์ตนี้มาก่อน
วันคริสต์มาสเนี่ยวันคริสต์มาสก็คือวันอย่างเงี้ยแหละ
คือ
คือถ้าผิดก็ให้อภัย
อ่ะ
อ่าใช่
คือความหมายอยากจะทราบความหมายของวันคริสต์มาสครับพี่ปุ๊ครับ
ได้ค่ะ วันคริสต์มาสส่วนใหญ่คนไทยก็รู้จักดีดีนะฮะว่าว่ามันหมายถึงอะไรแต่บางคนก็ไม่รู้จริงเพราะว่าเนื่องจากตอนหลังเรามาฉลองเราจะมีซานตาคลอสเราจะมีการให้ของขวัญมีบทเพลง
ครับผม ครับผม อ่า ครับผม
นะบางคนก็ลืมไปเลยว่าวันคริสต์มาสคืออะไร
อืม
ซึ่งวันคริสต์มาสก็คือพระเยซูคริสต์มานั่นเอง
อืม
นะคะก็คือพระบุตรของพระเจ้าได้มาในโลกนี้เพื่อที่จะปลดปล่อยให้พ้นจากความทุกข์
ครับผม ครับผม
นะคะจากเวรกรรมของเราแล้วก็พระองค์มาเพื่อจะให้ความสุขอ่ะใช่เป็นวันเกิดพระเยซู
จริงๆแล้วเป็นวันเกิดพระเยซู ครับผม ครับผม
มาเพื่อให้ความสุขเปรมปรีมีแก่ชาวโลกอะไรเงี้ย
รู้สึกได้เลยครับพี่รู้สึกได้เลยว่าความรู้สึกในเพลงที่พี่รู้สื่อสารเมื่อกี้มัน
ค่ะ
ไม่ไม่เคยได้ยินมาก่อนก็ต้องชอบครับเป็นท่วงทำนองเหมือนสวรรค์จริงๆครับ
ครับผม
อ่ามันเป็นเพลงที่ที่ส่งความสุขให้
ครับผม
ครับผม
เป็นการแบบให้ให้ด้วยความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเทศกาลแห่งการให้อ่ะเพราะคน
ใช่ครับ
ซึ่ง
ไทยก็เป็นคนที่รู้จักให้อยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งผมผมต้องพูดเข้าเพลงก่อนฮะเอ่อ
ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวผมลืมอีกพี่ปุ๊
โอเคพูดก่อนแล้วกัน
ครับ ผมขอพูดก่อนนะครับ ซึ่งในเพลงต่อไปที่พี่ปุ๊จะร้องเนี่ย ผมได้มีโอกาสแต่งร่วมกันกับคุณนบ
นกใช่ไหม
นะครับแล้วก็ภรรยาผมตุ้ยนั่งอยู่ตรงนู้นนะครับ
ใช่
ร่วมแต่งเพลงนี้ด้วย
ใช่
ใช่ครับเป็นเพลงที่
โดยที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่ปุ๊เป็นครั้งแรกเลย
ครั้งแรกของพวกเรา
นะครับผมอยากจะมอบเพลงนี้ให้กับคุณเป็นของขวัญในวันคริสต์มาสนะครับ
จบละ
ทางลงเป็นยังไงดี
โอเค ค่ะก็
ครับ
เป็นเพลงที่ผู้ภูมิใจมากเพราะว่าเป็นบทเพลงซึ่งองนบก็เป็นคนที่ได้มาติดต่อแล้วก็ให้พี่ได้ร้องนะคะ
ครับผม
คือบทเพลงเขาเพราะอยู่แล้วก็ใครสามารถสื่อสารได้หรือได้ร้องก็เพราะทั้งนั้นแต่ว่าคุณโชคดี ที่ได้มีโอกาสได้ร้องเพลงนี้แล้วเป็นเพลงซึ่งเราน่าจะมอบให้กับ
อืม
ใช่ครับ
นะฮะแฟนๆเพลงของ Love Is ทุกคนด้วย
ครับ
ครับผม
พอเข้ามาวันนี้เขาก็มาที่จะมาให้กำลังใจพวกเราด้วย
ใช่
ใช่ครับ
งั้นเราส่งมอบความรักให้เขาดีไหมคะนี่พี่สรุปให้แล้วนะเพราะว่าคือสคริปต์ทั้งหมดเนี่ยพี่ก็พูดแทนทั้งหมดแล้วล่ะขออยาก
ดีครับ
สองคนที่จำอะไรไม่ได้เลย
ขอเชิญฟัง
ดีไหมคะโอเคค่ะ
ขอบคุณครับพี่
เอาซึ้งหน่อยค่ะซึ้งนิดนึง
ผมจะขออนุญาตร้องก่อนนะครับ
ดีค่ะ
เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้ร้องคู่กับพี่ปูบนเวที เพลงนี้ นึกถึง ด้านบนไว้นะครับ
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งบินก่อนแจ้งเหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนว่าใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่ง
เหมือนคนกำลังมีรัก เหมือนคนหลงทางพบคนรู้ใจ เหมือนเจอเขาสำคัญที่หล่นหายเหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมาก ที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร เธอ ทำให้ฉันรู้จัก ความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขใด ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ อยากให้เธอรู้ ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร ว่ารักคืออะไร ได้รู้โดยไม่ต้องรอ ว่ารักคือ อะไร
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณน้องพรชวีและคุณ Boydko นะครับผม
ขอมอบให้ทุกคนนะคะขอบคุณมากนะคะ
อ่า เพราะมากจริงๆ
ครับ